สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลย และแล้วก็สูตรนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เลขออกมาแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็คือเหมือนกันกับในเลขเหมือนห้านะครับ เหมือนในช่วงก่อนหน้านี้ที่อ่าน่าจะเป็นช่วงปีหกห้านะครับ ปีหกห้าเนาะช่วงต้นต้นเดือนคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ย ช่วงวันที่สิบเจ็ดนะปีหกห้าแล้วก็มาในวันที่หนึ่งมิถุนาก็มาออกแบบนี้อีกแล้วออกแบบไหนก็คือในหลักแสนหลักแสนเหมือนกันมาสองงวดติดนะครับแล้วก็ในหลักหน่วยเหมือนกันสองงวดติดเหมือนในงวดล่าสุดเลยนะครับเนาะนี่ที่ออกแบบนี้หลักหน่วยเหมือนกันแล้วก็ในหลักแสนซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำก็โอเคอยู่นะครับที่เปรียบเทียบเลขกันแบบนี้นะครับก็มันก็เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในมันไปเหมือนในปีห้าแปดนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเป็นศูนย์นะศูนย์ก็ศูนย์เหมือนกันเลยนะครับในหลักสิบเนี่ย เนาะ หรือว่าในงวดนี้นะครับในหลักสิบจะมาศูนย์อีกหรือเปล่า นี่นะครับอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็จะมีในช่วงตั้งแต่ในปีหกสาม หกห้าแล้วก็ในหกหกนะครับแล้วก็ในปีห้าแปดนี่แหละนะที่มันเลขเหมือนห้าแปดนี่แหละนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับกับปีห้าแปดแต่มาดูในที่ในตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับในที่ในตรงนี้ก็คือมันพอจะมีเป็นเลขเด่นได้อยู่นะครับก็คือเราจะ จับเอาในที่ในหลักหน่วยนะครับ งวดก่อนนะเนี่ย เอาในสามตัวนี้นะครับมาเป็นในตัวเด่นในหลักหน่วยบนหลักสิบล่างหน่วยล่างนะครับ ช่วงในปีหกสามนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เก้า แปดนะก็มาเจ็ดนะครับมาแปดด้วย แล้วก็ในตรงนี้นะครับห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับก็มาทั้งเจ็ดแล้วก็ศูนย์ นะครับแล้วก็ในตรงนี้นะฮะก็จะเป็นที่ในเจ็ด เก้า สองนะฮะปีหกห้าเนาะช่วงใกล้ๆกันเลยนะครับเดือนมิถุนายนเหมือนกันนะครับก็จะมาเจ็ดเนี่ย แสดงว่าในงวดล่าสุดที่จะถึงนี้ก็ต้องมีศูนย์นะครับมีสองมีศูนย์มีเก้านะครับที่จะเป็นในตัวเด่นนะครับเนาะอืมอ่ะก็ลองลองนำไปจับเราลองนำไปลุ้นกันดูนะครับเนาะหรือว่ามันจะมาศูนย์มาสองนะ เนาะเพราะว่าเหมือนในช่วงนี้นะครับเนี่ย สองตัวล่างของฝั่งเนี้ย มักจะมาเด่นของในฝั่งนี้นะของปีหกห้ากับปีห้าแปดนี่เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะศูนย์นี่ เนี่ยก็ในงวดนี้รอดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะศูนย์มันจะมาในหลักสิบไหมนะครับถ้าศูนย์มาตรงเนี้ย อ่ะโอเคเลยนะฮะแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันกับในปีห้าแปดนะครับเนาะรอให้ศูนย์มาในหลักสิบนะครับแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะมาในหลักหน่วยถึงจะมาในหลักหน่วยผมว่ายังไงก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าเนี่ย เหมือนช่วงปีห้าแปดเนาะมันมันก็เริ่มมาศูนย์เนี่ยก็เริ่มมาศูนย์มีศูนย์มาบนนะครับ เนี่ยมีศูนย์มาบนแล้วก็มาในตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเลขเบิ้ลเนี่ยเลขสองเนี่ยสองมาในหลักร้อยเหมือนกันเลย นะครับ เนี่ยศูนย์จะมาเหมือนกันไหมนะครับ เนี่ยสองในหลักร้อยจะมาสอง เหมือนกันอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับติดไว้สองในหลักร้อยนะฮะลองติดไว้ดูแล้วกันนะครับก็ใกล้เคียงเนาะเจ็ดบวกกับสองนี่ก็เป็นเก้าอันนี้ห้าบวกห้าเป็นศูนย์เนาะเก้ากับศูนย์เลขใกล้เคียงนะถ้าจับสองตัวบนบวกกันนะครับอันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นแปดเนาะอ่าก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับอ่ะถ้าจับแบบนี้ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดก็จะมีในที่เด่นสอง ศูนย์ เก้านะครับ ส่วนตัวที่จะมาจับนี่ก็คือจะจับในหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างจับบวกกันแล้วก็มาเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับเรามาดูในช่วงนี้นะครับอันนี้ถ้าจับออกมาก็จะได้ในที่ในเจ็ด เจ็ด เก้า แปดเนาะถ้าจับหน่วยบนนะครับก็คือเจ็ด จับบวกกันกับหลักหน่วยล่างเจ็ดบวกกับแปดได้ห้านะครับก็จะเป็นห้า เพิ่มแต้มไปเป็นหกนะครับลดแต้มมาเป็นสี่นี่แหละครับถ้าจับคู่ก็จะได้ เก้าคู่นะครับประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นในที่เจ็ด สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ด ห้า เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด หก เก้า หก แปด หก นี่แหละครับก็จะได้ในชุดนี้นะครับเนี่ย นี่เลยครับ ถ้าลดแต้มไปอีกก็ไม่แน่นะอาจจะมาแปด สามเนี่ยแต่ก็นี่แหละนะก็มาล่างนะครับถ้าจับแบบนี้อันนี้ช่วงของในปีหกสอง อาร์ หกสามนะครับวันที่สิบหก สิงหาไปดูเลยครับเลขออกแบบนี้แหละนี่จำกันได้หรือเปล่า เก้า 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 เจ็ดนี่ <laughs> ที่เก้าเยอะๆนะฮะเนาะนั่นแหละนะครับมาดูในช่วงนี้นี่อืมมาดูในปีหกห้าเลยนี่วันที่สิบเจ็ดกุมภานะครับซึ่งอ่ะถ้าจับตัวเด่นก็ได้ห้าเนาะ ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็นำในหลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างจับบวกกันเหมือนในช่วงนี้นะครับห้าบวกกันกับเจ็ดได้สิบสองก็ได้สองเพิ่มแต้มไปเป็นสามลดแต้มมาก็จะได้หนึ่ง จับคู่กันนะครับก็จะได้ประมาณเก้าคู่อ่าใช่ครับ ก็จะเป็นในที่เน้นห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สองแล้วก็จะเป็นในที่ในห้า สาม ศูนย์ สามแล้วก็เจ็ด สามนะครับ นั่นแหละ ก็มาล่างเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์สาม ตรงๆอ่ะอันนี้เป็นตัวกลับ ครับอันนี้เป็น ตรงๆนะครับมาดูในช่วงล่าสุดนะครับที่เลขออกแบบนี้แสนเหมือนกันสองงวดติดหน่วยล่างเหมือนกันสองงวดติดนะครับถ้าจับในตัวเด่นจับในตัวเด่นก็จะได้นะครับในที่ในเจ็ดเก้าสองนะครับงวดก่อนห้าศูนย์เจ็ดนะจับแบบนี้นะครับก็จะเป็นในที่เจ็ด เก้าสองนะครับ เจ็ดเก้าสองเนาะเจ็ดเก้าสอง ตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็จะนำในที่ในหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างจับบวกกันเจ็ดบวกกับสองนะครับก็จะได้เก้า นะครับแล้วก็จะนะครับเก้าจับศูนย์ลดแต้มนะครับก็จะได้ในที่ได้แปดเก้าศูนย์นะครับก็อ๋อนะครับก็ต้องเพิ่มไปหนึ่งแต้มเนาะอืมขออภัยขออภัยลืมลืมลืม ลืมลืมลืมนะครับอ่ะนี่แหละนะครับถ้าจับได้ก็จะได้สิบสองคู่นะครับสิบสองชุดเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะขออภัยครับขออภัย อ่ะเอาไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับเนาะ ปิดเป็นกูครับปิดเป็นกูฮะก็ได้ที่แปดนะครับเก้าแปดสองแปด เจ็ดเก้าเก้าเก้าสองเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งนี่แหละ นะครับก็จะมาที่ในตัวกลับนะครับนี่แหละ อ่ะ นี่เลยนะครับแต่ที่แน่ๆนั่นแหละนะครับเรามีแน่นอนนะครับในที่ในหลักหน่วยบน สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับงวดล่าสุดก็จะได้นะครับในที่ในเลขในชุดนี้นะครับก็เด่นสามตัวติดไว้เลยนะครับสองศูนย์เก้านะครับสองศูนย์เก้าติดไว้สามตัวนี้นะครับถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปจับนะครับเนาะเออมันสลับนะครับสลับมาตัวกลับมาตรงมาตัวกลับงวดนี้จับไปตรงๆสอง ศูนย์เก้าติดไว้ในที่ในหลักสิบ สองศูนย์เก้าติดไว้หลักสิบ แต่ใครใครทุนเยอะก็ลองติดไว้ล่างนะครับเนาะอ่าลองลองติดไว้หลักหน่วยก็ได้นะมันไม่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเนาะอ่ะจับบวกกันตรงนี้สองบวกกับเก้าเป็นสิบเอ็ดนะครับเนาะอ่าเป็นสิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งนะลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มไปอ่าเพิ่มไปอีกนะ อ่ะก็จะได้ในที่ในสองศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งอ่าสองสอง ศูนย์สองเก้าสองแล้วก็จะเป็นในที่สองสาม ศูนย์สามเก้าสามผมว่าออกมาแน่นอนนะครับดีไม่ดีน่าจะไปตรงกันกับเลขดังหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับเนาะสำหรับในตัวเลขนะครับในสูตรที่เลขมันออกคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันก็จะมาจับนะครับซึ่งในงวดก่อนๆครั้งก่อนๆนะก็ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะลองนำไปจับลองนำไปเลือกกันดูนะครับเนาะตามที่ชอบตัวเลขที่ชอบนะครับเนาะจับหมดนี้ไม่คุ้มหรอกนะครับอ่ะหาตัวเด่นๆมาสักตัวนะครับถ้าชอบเด่นศูนย์เด่นสองก็อ่ะโอเคนะครับศูนย์กับสองก็ตัดเก้าออกไปนะครับหรือใครชอบเก้างวดนี้คิดว่าเก้าจะมาเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สี่คู่แค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวยังไงผมต้องไปดูต่อนะครับเพราะว่ามันก็เนาะ มันก็จะคล้ายกันนะครับแสดงว่ามันมันจะคล้ายกันนะครับกับในที่ ในปีหกห้า ปีหกห้าก็เป็นศูนย์เหมือนกันเนาะ แต่ศูนย์เนี่ยมันมันไปเริ่มที่ล่างนะครับ แต่เนี่ยมันมันงวดล่าสุดศูนย์มันมันมันไปเริ่มที่บนเหมือนในปีห้าแปดนะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันกับในปีห้าแปดเลยเนาะอืมนี่ครับ ถ้าเปรียบเทียบช่วงช่วงไล่ๆกันกับในตรงนี้เก้าสองศูนย์แปด ศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดห้าแปด ก็ไม่แน่นะครับ เนาะ งวดนี้ศูนย์กับหนึ่งนะ ศูนย์กับหนึ่งเนาะถ้ามีมันมันเริ่มต้นมาศูนย์มาศูนย์เหมือนกันเริ่มต้นมาศูนย์เหมือนกันพอมาในงวดที่สามเนี่ยนะครับที่มันเหมือนกันเนาะแสนกับหน่วยแสนกับหน่วยเนี่ย เนี่ยมันก็มีหนึ่งนะมีหนึ่งมีเจ็ดเนี่ยแถมยังออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเหมือนกันเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะเออนึกออกแล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วผมฝันเน้นๆเลยนะครับเนาะถ้าใครติดตามผมนะครับเลขฝันในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผมลงให้เนี่ยนะครับในงวดที่แล้วเนี่ยฝันได้ก่อนคืนหวยออกฝันได้เจ็ดหนึ่งนะครับฝันว่าเลขออกล่างเจ็ดหนึ่งนะแต่บางท่านน่าจะนำไปกลับอยู่อ่านำไปเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่หรอกนะครับก็ลองลองตามเลขฝันก็ได้นะครับงวดที่แล้วฝันว่าเลขออกนะครับเนาะอืมนะถ้าหนึ่งเนาะอ่าถ้าว่าถ้าว่ามันจะมาตามนี้นะครับก็แสดงว่า มันอาจจะมาหนึ่งนะครับเพราะว่าในสองงวดที่ผ่านๆมา ไม่มีหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยแต่มันไปออกในหลักแสนนะครับเนี่ยอยู่ในหลักแสนนะครับงวดที่สามมาเนี่ยมันอาจจะมาในที่ในนะครับในหลักสิบนี่เหมือนกันนี่ก็ได้นะครับก็แสดงว่าอ่ะเน้นไปในชุดในเด่นหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบสอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ในงวดที่แล้วนี่ให้มาหลายสูตรเหมือนกันนะครับเลขจะออกตัวเดิมไหมเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือจะออกไปที่ในศูนย์ศูนย์อ่ะนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะไปดูต่อนะครับสำหรับในที่ในเลขเหมือนห้าแล้วกันนะเพราะว่ามันงวดหวยมันออกช่วงล่าสุดนี่มันออกคล้ายๆกันกับในปีห้าแปดนะครับเนาะนี่เลยนะครับคล้ายกันเลย ศูนย์มานะศูนย์จะมาในหลักสิบไหมนะครับยังไงมารอลุ้นกันนะครับยังไงลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ